พันแล้ว
ฝันว่าจั่งใด
จักมันสินะพันเพิ่นมาถามว่าเจ้าถือเลขบ่วางหันเพิ่นว่า
อืมเพิ่นมาถามข่าว
จ้าถือข่อยว่าตัวใดอั่นข่อยว่า64บาดตีนี่เพิ่นนั่นว่า มันสิออกบานนี่มันสิออก37ขางลางเด้เพิ่นว่าบัด
หือ
มาแต่ดนๆลืมเล่าหรือบ่สิว่าสิ
เจ้ามาตั้งแต่ข่อยนอนเป้อัน
แม่น
เพื่ออันมันออก
ถูกเลข
เก่าหนึ่งบอก เพราะว่า
แม่น
คันบ่ถึงเลขนั้นข่อยสิได้สอยลูกข่อยซื้อให้นั่งบาทมื้อน่ะ
จ้าจ้าแม่น
เจ้ามาแต่ตอนนั้น บาทเลขก็มาออกเก่าหนึ่งพันได้กงนั่นตอนจะนั่งไป
จับ
แม่น
พันเขาเอากงมาให้นั่นไหม
แม่นที่เพิ่นเอากุ้งมาให้
จ้า
เก้าหนึ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลี้ยวเบิ่งข่อยมาหอนข่อยจ้องลาแล้วข่อยพันเน้นเมื่อคืนว่ามนตการคือบ่เห็นมาจักเถื่อเพิ่น
อืม ในในในความฝันนี่เป็น
เป็นผู้ใด
ในความพัน
คือเข้าเจ้าถามบ่แม่
เพิ่นเขาเจ้าถาม
ผู้หญิงหรือผู้ชายถามแม่เป็น
อืม
กับเพิ่นอยู่หน้านั่น
เสียงผู้ชายบ่หรือเสียงผู้หญิง
อุ๊บ ผู้เฒ่าอยู่หน้า
มนท
โอ้
ถาม
การเคยมาแต่ดนเล่าคิดฮอดเนาะ
แม่น
อืมคือบ่เห็น
แม่นบ่แม่
อืม
ติ
แม่น
เคยมาแต่ดนๆลืมเล่าหรือบ่สิว่าสิ
เจ้ามาตั้งแต่ข่อยนอนเป้อัน
แม่น
เพื่ออันมันออก
ถูกเลข
เก่าหนึ่งบอก เพราะว่า
แม่น
คันบ่ถึงเลขนั้นข่อยสิได้สอยลูกข่อยซื้อให้นั่งบาทมื้อน่ะ
จ้าจ้าแม่น
เจ้ามาแต่ตอนนั้น บาทเลขก็มาออกเก่าหนึ่งพันได้กงนั่นตอนจะนั่งไป
จับ
แม่น
พันเขาเอากงมาให้นั่นไหม
แม่นที่เพิ่นเอากุ้งมาให้
จ้า
เก้าหนึ่งบ่
เก่าหนึ่ง
อ๋อกุ้ง
บ้านนี้ลงรถมาได้แล้วหือว่าซั่นเด้อันนี้แม่นหยังแม่ข้อยฝันเห็นเจ้าเมื่อคืนเนี่ยว่าซั่นเอ้าก็ก็นั่นตัว
ดีใจเนาะแม่เนาะ
เราละเริ่มฝันแม่นไปแต่พี่เนาะ
เราฝันแม่นอยู่แล้วปกติ
เราละเริ่มฝันแม่นไปเอาแม่
ยายยงเราฝันแม่น
หลังจากว่าฝันเห็นมนทการแล้วเนาะเอาจังซี่เอาให้แม่ทำได้เนาะว่า ปล่อยอยู่เดี๋ยวนี้มันสิตรงกับอายุมนทการบ่คันเราฝันแม่นบ่เฮามาลุ้นกันเนาะเพราะว่าแต่เก่าคนฝันเกี่ยวมนทการนี่ มันสิไปตามอายุเล่านะ มันหลายคนแล้วที่ฝันเห็นนะ
อายุกับพศเกิด
จ้ะบัดที่นี้ก็เลยสิมาลุ้นบ่ทันได้บอกแม่เด้ว่ามนทการเกิดวันใดเดือนใดปีใดแต่ว่าสิให้แม่บอกแนวทางของแม่ซะก่อนว่าสิส้นกันบ่
จักแล้วข่อยหักพันพันแต่จังสีว่า
แต่ว่า เพิ่นมีแต่มาถามว่า
อืม
มาถามว่ามนตการคือบ่เห็นมาว่าจังได๋ล่ะเพิ่นก็แล้ว
อั่นมนตการคือบ่มา
นั่นแล้ว
เลยมัน
นี่ล่ะปัญหา
เราบ่ เราบ่
ยาบ่
ยา
โอ
เราจะบ่เว้าหลายความดอกนำข่อยน่ะ
้ จ้าเพราะว่าก็มาแตะโดนแล้วเพิ่นเลยสิบ่เห็นเห็นมาหลายๆช่องแม่นบ่
อืม เพิ่นเพิ่นเลยสิคิดฮอดเนาะ
เห็นแต่เพิ่นนี่
จ้า
เพิ่นนี่เพิ่นมาดูแล้วเพิ่นก็จือ
อ่า ค่ะ
บ้านนี้จือไปจือมานั่นเราบอกอัน แต่ว่าผัวเรานั่นเราว่านั่นถามให้ในเราอยู่บ้านในเราว่า
อยู่บ้านใด
ข่อยเลยข่อยเลยถามนาง
อืม
จะอยู่บ้านใดอ้ายจะอยู่บ้านใด
กลางว่า ถามผัวเราจะอยู่บ้านไหนเราว่าอยู่อุบล
อืมตะกี้เพิ่นก็ถามข่าวพี่บุญธรรมเนาะ
แม่น
เพิ่นสิถามหมดซุคนผู้ใดที่เคยไปนั่น
อืม
ถาม
ค่ะ
เคยไปหน้าแม่นบ่ค่ะ
เออไปนา
แม่น
โอ้เดี๋ยวมื้อรุ่นเดี๋ยวเจตูสิไปยามแล้วอยู่
เราสิมาจ้องหนาข่อยอยู่ดอก
มา
เราสิมาจอบมาซิมบ่
ต้องว่า เผยเผยเผยลาสิเบิ่งเด้
อืม
อืม
แล้วสิว่าเลยติ
ลาสิว่าคนจังสันจังสี
ให้ไปหน้าบ่ให้ไปหน้าบ่
อืม
ลาสิเรียบร้อยหมด
ฮ้วยว่าสิให้ข้อยไปบ่น้อบัดนี้
ผู้ใดเป็นตาให้ไปบ่ให้ไปวะ สิให้ไปบ่น้อ
บัดนี้งวดที่ผ่านมาแม่งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็มาบอกเลขแม่ได้บ่
ได้พ้อบ่น้อหน้าบัดทีนี้น้อ
ก็บอกอยู่เพิ่นก็ได้ แต่ว่าข่อย
งวดที่ผ่านมาน่ะ
แม่นก็เลยมาได้กับผู้มาเนาะ
ผู้มานั่นอ้ายพ่องพองอันผู้เว้านำเจ้าหัน
ผู้มานั่นละว่า เพิ่นว่าอั่นเจ้ามักหยังข่อยมักสี่เจ้ามักหยังข่อยมักหกข่อยว่า
ค่ะ อันนี้งวดที่แล้วเนาะแม่เนาะ
เลยเอาใส่กัน
เว้าเรื่องเว้าเรื่อง
เลยเอาใส่กันว่า
เป็นสี่หกนะคะ
งวดที่แล้ว
จ้า
เลยเป็นสี่หก
FC
จ้า
ตรงๆบ่ได้กลับเลย
บ่ได้กลับ
อืม
คือมักเลขตัวมันถือแท้
แล้วมันสิออกเนาะ
เนาะ
งวดนี้เราก็สิมักตัวถือคือเก่าล่ะเจ้
ตัวตัวมันออกเลยแหม่ค่ะพี่น้อง
งวดนี้ก็สิมักตัวถือคือเก่าล่ะเนาะเจ้เนาะเรามักแล้วบ่
เอ้า เรามักเหรอได้งวดนี่ อืม
เอ้า
เอ๊ะเพิ่นมักตัวใดก่อนผู้ค้าเจ้าเว้านั่น
เรามักเก่า
โอ
เรามักเก้า
้
เรามักเก่าข่อยมักหา
อืม
โอ้เรามักเก้าเจ้ามักห้า
จ้า จ้า
เจ้าเลยจับใส่กันอีกแล้วบ่แม่บัดนี้
จับแล้ว
ได้ยิน
จับเรียบร้อยแล้ว
จับเรียบร้อย
เก้าห้าเป็นเก้าหา
เก่าหา
แสดงว่าหมู่เจ้านี่พากันมีเลขลับคนละโตเด้นี่ลับเฉพาะเด้นี่
อืม เลขลับคนละโตลับไผลับมันเนาะอืม
เอาละเข้ากันกับแล้ว
ลับเฉพาะโอ้ธรรมดาตัวนี้แม่
บัดนี้ความฝันงวดวันที่หนึ่งตุลานี่แม่ฝันไป
พันแล้ว
อืมลาอยากฟังความฝันนี่ล่ะบัดนี้
อืม
พันแล้วพันแล้ว
ฝันว่าจังได
จักมันสินะพันเพิ่นมาถามว่าเจ้าถือเลขบ่วางหันเพิ่นว่า
อืมเพิ่นมาถามข่าว
จ้าถือข่อยว่าตัวใดอั่นข่อยว่าหกสี่บาตีนี่เพิ่นนั่นว่า มันสิออกบานนี่มันสิออกสามเจ็ดขางลางเด้เพิ่นว่าบัด
หืม
หือสามเจ็ดข้าง
บอกลางพร้อม
ขางลาง
ล่าง
แต่ว่าเลขมักข่อยนั้นสิบหกเลขมักเด้อ
เลขชอบเลขมักตัวได้แม่
เลขชอบ
เลขมักสิบหก
สิบหก
เลขเลขมักสิบหกตัวเดียว
ตัวเดียว
แต่ว่าภูมิหน้ามาให้คือ
สามเจ็ด
สามเจ็ดข้างล่าง
สามเจ็ดขางลางแล้วอะ
ค่ะ
อืม
อืมเพิ่นบอก
แล้วบอกอีกแล้วบ่เว้าด้นเว้ากึบแล้วก็หนี้เลยล่ะ
อืม
เพิ่นสิบ่เว้าดูเนาะ
เว้าแล้วแล้วก็ไปบ่
บ่ เว้าแล้วก็ไปเว้าก็ไป
เว้าแล้วก็ไป
เอาแล้วแล้วก็ไป
หันเก่าผมขึ้นมา
มัน
โอ้เพิ่นเก่าผมเลยบ่แม่
มันเป็นไอ
เก่าผมแล้วก็นุ่งเสื้อดำใส่สินไหมต่อตีนแล้วก็เสือเสือแต่เงินตะเกามาเป็น
ใส่
อันนี้สิเป็น
เป็นปองเป็นปอง
เป็นเสื้อมาห้อมเฮาบ่แม่หรือเสื้ออัง
เป็นชุดผู้ไทยเขาเอิ่นชุดผู้ไทย
บ่ผู้ไทย
อันในในในแขนเพิ่นนี่มันสิเป็นสีขาวๆลาย
สมัยโบราณ
โอ
กำไรกำไรเงิน
้
ๆบ่แขนเสือ
บ่ แขนเสือ
แขน
ล่ะแม่
อ๋อแขนเสือ
เสื้ออืม
เพิ่นสิเฮ็ดเป็นลาย
เสือผู้ไทยเฮานี่บ่อืมเสือผู้ไทย
แต่ว่าเงินนั่นแต่ผู้เฒ่ามา
ผู้ไทยสมัยดึกดำบรรพ์เนาะมาเข้าฝันนะคะพี่น้อง
เงินเงิน เงินนั่นมันสิเป็นปองปองเงินแต่คือผู้คือผู้เฒ่า
เงินเป็นรู
อืม
เป็นหูนะ
เงินห่วงเพิ่นเอิ้นเงินพวงบ่
เงินจะเป็นรูค
จัก่เงินหยัง
อยมีอยู่เด้คล้ายๆสตางค์แดงมันเป็นหู
มีน้ำข่อยก็มีนี่ในกระเป๋าข่อย
แม่นแม่นแม่น
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็มี
แม่นแม่น
เอามาเอามาโซ่ FC เนี่ยเขาพูดจักว่าเงินเป็นหู
เงินเป็นหูว่ะถือไว้
เงินเป็นหูอีแม่ว่า
เออ
เนาะแม่
นะ
มีอยู่เหรียญหนึ่งอยู่นี่
เด็กเจสู
ข้อยข้อยหยาดเพิ่นแต่แต่เพิ่นบอกเลข
นี่บ่
มี
เที่ยวแรก
โอ้
บ่บ่บ่ได้เปิดดินั่นน่ะ
เลย
เอาค่อยเปิดค่อยเปิดโอ้ยมีหยังมาบาดนี่ค่อยบ่ได้
สต็อปไว้ติ บ่
stop นี่ค่อยเปิดให้เจ้าแล้วนี่
เอาบ่เอาสเปิดแล้วบ่
เจ้าหาเงินให้ FC เบิ่ง
นี่
อี
นี่นี่
นี่ล่ะ
ให้ให้แม่ถือเบิ่งอะด้วยนี่
แบบนี้เลยแมันบ่ที่เพิ่นหอยมาแม่
แบบนี้บ่แม่แบบนี้บ่
จังสีล่ะ
ถึกบ่
จังสีล่ะ แต่ว่ามันน่ะสิเป็นสีขาวๆเด้หักเหรียญจังสีล่ะ
อืมเป็นเหรียญสีขาวแม่นบ่แม่
เหรียญจังสี
จริงก็เงินแหละ
โอ้มันเป็นมันเป็น
จ้า
เพราะว่า
แบบนี้
เงินโบราณเงิน
สลิมขึ้นแล้ว
บาดนี้
เก่า
แนวเกาะเสือเพิ่นนี่มันสิเป็นผายแดงๆเด้บาด
อืมค่ะ
ใส่เสือใส่เสือเพิ่นน่ะ
ค่ะ อันนายกเบิกโชว์มาแน่ยกโชว์มาแน่
เรา
อันนี้เขาเรียกว่าเงินโบราณ สมัยโบราณเนาะ
แม่น เพิ่นสิเอาไว้แล้วเพิ่นก็สิว่า
ว่าจะได
บ่ข้อยไปจับในเสือเพิ่นนั่นข้อยสิญาดเอาหมดข้อยอยากได้
ค่ะ ค่ะ
ย่าเลยตอบว่าบ่ให้หมดคันเอาหมดแล้วเจ้าก็บ่ได้ย่าสิปลดให้เทื่อละอันสองอัน
อืม
สิปลดกระดุมอันนี้ให้เธอละ
อืม
ก็ปลดให้ก็ถือเลยเทื่อละบ้าบ้าแล้วก็ถือบ้าแล้วก็ถือจังซี่แม่
อัน ให้ถือไปเรื่อยๆ
ถือไปเรื่อยๆ
แต่ว่าให้ถือแน่นอน
อันนี้คือเงินสมัยเก่านะคะ
แม่น
ค่ะ
เงินเป็นรู ต้มก็ไม่
โอ้ๆๆตก
สำหรับ งวดนี้เนาะ
เหียแล้วพี่น้อง
อะ ความฝันเนาะพี่น้องเนาะแม่ก็เว้าให้ฟังแล้ว อยากเบิ่งตัวเลขได้บาทนี่
ตัวเลขยังอีกเนาะบัด
โตนี้บ่แม่
เออตั้งเมื่อวานเนี่ย
เก่า
อ่ะให้แม่ช่วยเบิ่งอีกนะจ๊ะ
อ่า
show off นะคะ
เพราะว่าบ่ทันได้เห็น
อ่าเลขชอบเลขชอบเลยตัวนี้แหละ
ตัวเลข สอบตัวใดแม่สอบ
ตัวใดล่ะแม่
ตัวนี้สามเจ็ดนี่แหละสามเจ็ดเพื่อไป
ตัวได
สามเจ็ดล่างว่าเมื่อคืนนี่คือว่าคุณแม่ก็เลยมาฝันว่าเพิ่นมาถาม
พันเห็นมนตการ
เพิ่นมาถามว่ามลทกาญบ่มาบ่
บ่เห็นเราว่าจังสิ
เออคือบ่เห็นมนทการ
บ่เห็นมา
บ่เห็นมา
มาอ๋อ
มลทกาญไปอยู่ไสล่ะคือบ่มา
บ่แน่ดิเพิ่นอาจสิให้โชคเขาดิ
เจ้าไปไส บ่
ให้โชคล่ะ
พวกเจ้ารู้บ่
โอ้ยบ่รู้แล้ว
หนึ่งตุลานี่มันเป็นหยัง
เนี่ยอีหยังอ่ะ
หนึ่งตุลานี่
วันเกิด
เอา
วันเกิดเขา
ใช่
เอาวันเกิดเจ้าเจ้าเกิดวันที่เท่าไหร่บัดนี้
นี่ยังว่า
หนึ่งตุลา
หนึ่งตุลาเลยน่ะ
ตุลา
อืม
ครบรอบจักขวบ
สิแม่นก็บ่จักแล้วเนาะ
อ้าวมันมัน
ครบบ่นั่น
คักแท้
สี่สิบห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
แม่มักเลขตัวใดก็
หา
แม่มักเลข
เออ
แน่
ห้า
เออ เจ้าต้องมาจับกับ
สี่สิบห้าแม่
มลทกาญ
เอาเราฝันเอาลงให้แน่
สี่
เพิ่ม
สี่
เอาลงให้
เติมอีกบ่
สิบห้า
เล่า
ครับ เพิ่มเติมอีกบ่
เพิ่มเติม
เอาเอาเอา
เพิ่มสี่
เอา
ขีดขีดเส้น
หา
อันนี้เด้อ
ใต้ไว้ให้เบิ่งซื่อๆดอก
สี่ห้า
เพิ่นว่าเพิ่มเติมนะครับ
เพราะว่า
เพราะว่าไม่ยง
มันก็บังเอิญแท้เตี้ย
ฝันเห็น
เอาข่อยก็
บังเอิญว่าฝันเห็น
แม่รู้บ่ว่าสิมานี่บ่รู้ดินี่แม่นบ่แม่รู้บ่
เฮ้ยก็บ่รู้จักแล้วว่าสิมา มาแล้วว่านี่ข้อยว่าซุมเจ้าสิบ่มาอีกเฉยเลย
เพราะว่าหมู่บ้านนี่ค่ะ
มาเยอะแยะกับ
อ่าเยอะแยะอีแมว
เยอะแยะ
กับลาจื้อได้อยู่ได้เด้
เจ้ามาอย่างเยอะแยะ
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่นั่นข้อยเลยว่าพันเพิ่นถามว่ามนตการคือบ่มาเพิ่นว่า
โอ้แปลกเนาะ
ข้อยก็เลยแน่ข้อย
ว้า
เลยเมื่อเมื่ออันก็เลยบอกเพิ่นว่าข้อยพันเห็นนางอันนางอันนี้ชื่อลาวนั้นมนตการนางน้อยๆ
นั่งหน่อยๆอันนั้นบ่ อืม
เราค่อยออกไปหน้าแล้วเราสินอนอยู่เป้หมองค่อย
อืม
เออ
ถือเลขนั่นล่ะค่อยว่า
จ้ะ
ค่ะ
เป้ขาดอันนั้น
จ้ะแม่
ค่ะ
ไปนอนท่าแม่สิไปนอนท่าแม่
เปเลยขาด
นางน้อยๆ
บ่เปมันขาด
บ่
เว้าเป็นเป็นนี่บ่แม่นางน้อยๆเว้าเป็นเป็นนี่บ่
อยู่แล้ว
นั่งน้อยๆเราว่ะ
โอ้บ่แน่เด้เนาะ
ไม่แล้วคิดฮอดเจ้าเด้นี่
จั่งใดจั่งสื่อถึงเนาะ
เมื่อเช้านี่มนมนทการมาสิแหละแม่ ไปไปข่อยอยากไปหาแม่ยงว่าซั่น
อืม
ข่อยสิไปซื้อจิโปมพร้อมมาแล้ว
เพิ่นว่า
แม่น
รอบนึงเมื่อเช้านี้บ่เจอเจ้า
เรา เราเว้าแต่คืนนี่บ่
หาแม่ยงพี่น้องลงอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นตัวเลขของแม่
โอ้ เอาค่ะ แคปหน้าจอ
อันนี้แม่บ่ได้ว่าดอกอันซีหา
ยาติ
เพิ่นมาถามว่ามนตการ
ผีถามหาเจ้าภูมิ
ออกชื่อเลยเด้ มนตการคือบ่เห็นเราว่ะ
ผีภูมิเจ้าที่เขาเอิญเนาะแม่เนาะ
น้อยๆมันว่า
ที่มานอนอยู่อู่นี่ติ
ที่มันนอนอยู่อูน่ะเราว่าคือ
หรือเรียกสั้นๆว่าผีนา ย่าผีนาเนาะ
มันก็
แม่เพิ่นเอิญย่านะคะ FC
สิบ่เห็นไปโดนเนาะ
ข้อยบ่ไปหน้าพอสามมื้อล่ะสิมาถามเขาความพันว่า
อืม
เคยบ่ได้บัตรแล้วคือบ่ไปแล้วว่ะ
จ้า
ข้อยก็ได้ออกไป
ค่ะ
ไปหน้าเนาะแม่เนาะ
ออกไปนา
เอา
โอเคแม่ขอบคุณหลายๆแม่เอาลงซะ
นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะ FC
จ้าจ้า
อ่ะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุก
แต่ว่าก็บังเอิญอีหลีเด้
มีความ
แชร์นะคะ
ความบังเอิญเนาะค่ะเนาะ
จ้า
จ้า
ก็บ่ได้เพิ่นอาจสิให้โชค มันต้องมีอีหยังเกี่ยวกับโตมนตการเพราะว่าวันที่หนึ่งก็เป็นวันเกิดด้วย
แม่นเพิ่นต้อง เพิ่นต้องซื้อ ใช่